กาบทักไทยสบายดีเด้อพ่อพี่น้องเอ้ถักไทยสบายดีพ่อพี่น้องฟังลาวฟังไทยกันเบิร์ดสุขสู่คนพี่น้องเนาะ <Yeah. S 1> มันนี่กับเปียกเบิดลูกสายเห็ดพี่น้องเอ้เนี่ยขากะลูกสายนี่ยอ้าสบายดีเด้อเฮ็ดเด้อเกิดอะไน่ะเห็ด <Yeah. S 1> ลงไปบะเหนียวแตกไว้แล้วร้องขอ มือนี้ก็ปิดหานเนาะพี่น้องอ่ะตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงแล้วเนาะพี่น้องมือนี้เปิดเมืดลูกสายเห็ดพี่น้องก็เป็นเวลามือนี้ชิมาซ่าผมเนาะพี่น้องเนาะมือนี้เนาะมือนี้ก็ดูมีคอนเทนต์เนาะพี่น้อง พอ,อปะ่ะเสียมันนี่บ,บ่าว่าสิมาสักผมนะพี่น้องเนาะมันนะี่เนาะมันนี่กับบ่ม,มีคอนเทนต์ยังไลน์เนาะพี่น้องเนาะมันนี่นเนาะเฮ้ย <c oughs> ลูกใส่สิขึ้นได้พี่น้องเลยขึ้นขึ้นอยู่เราก็อยู่เราก็อือเดือยปะเป๊ะ ลูกสายคืนน้ำมาหนี้ิพี่น้องมาหนิเสร็จปะเออน้อพี่น้องมาหนีิน้อลงไปคนเดียวอ๋อไปเบียร์ให้เรียบๆกูเนี่ยมาหนิเมียสะผมให้พี่น้องมาหนี้บอกว่าอันนั้นยอมผมพี่น้องเนาะเพราะว่าผมขาวเนาะโอ้หัวแตกแล้วลูกจันลูกสายเนาะ มานั่งเผาพี่น้องเอาพี่น้องกะตม้ใจใ้เรยอพี่น้องต้องไปปุ่นเงวันนี้แม่สะพองอให้พี่น้องว่าเขายอมพรมดำเนาะยอมสีดำฮะะได้ขดำเฮ้ยตกเด้เยะเสร็ยดดึยเสร็จเ

แม่อยู่ใช่แก่แก่แน่ แฝบาดเด้อทองแตกนี่มันจับตรบเลยแต่เหมือเด้อไม่ตื่จะเดือขึ้นมวนนะพี่น้องเราไม่ได้สะผมมวนเนาะเพราะว่าบางว่ายอมผมดำต้องได้สะออกก่อนนะพี่น้องเพราะว่าอยากทอเสื้อจงังหวะมาสีดำมาเนะพี่น้อง กินเลยกินเอะมวนน้ำให้รงหน่มาเนี่ยเ่ยบนคาตังกองเนรอคาตังกองวเวลา,าลงคาจากลินทาลนลทซาบให้มันจบไว้หนะครับหันเสร็จตัว

มันม,มันงอนันงอนเดีมันปาใหม่มันนี้เราก็ปิดห่านหามงหรอเขาโมงแล้วเนาะตอนนี้นปิดห่านปกติปะปิดห่านหาม่งเอาะเร็ะไรลธธ่อไงเสร็จไคกูดักน้ำมะน้ำกู นั่นตีกับกูกูกูกกมีบาบาดำนะพี่น้องภาษาพาว,ว <c oughs> เวอร์เฮาส์เรียบร้อยพี่น้องนะเอา้าบันนี้ก็สำเร็จบันนี้พี่น้องเยกยกับบอมมี่ยังไล่พี่น้องบันนี้ก็มารีวิวห่านนะเบื่อละเบื่อเต็มเบื่อไปพี่น้าห่านบันนี้ดำบนันนี้ดำนะพี่น้องเนาะผมดำนะแล้วพี่น้องนะ ตะปาเนาะใช่เนี่ยจาินน้ำวคน้พี่นรแตัดจะไปเรียกะพาเจพ่พี่น้องดำเมี่ยมอะไรวันนี้เนาะ่าะว่ตัดผมแล้วก็นี่แห้งแลยพี่น้องไปยอมดำนั่นเลยพี่น้องไปวันนี้ึ้นเจ้แดงนี่ยรเบิดกันคืน ่ระเบิดกลางคืนนมืดตอดเอ้ยพี่น้องลาวะลาวะพี่น้องลาวะพี่น้องลาวะพี่นลว่ะพี่น้อง่าวอะ้พี่น้อง้ล้วะวนาะ้อนาะล้ว่ีานาพี่น้อง้อางานาะล้วพี่น้องอ่่อ่าอลพี่น้อง้อนี้ะว เอาพีน้องเนาะแ,แ,แไไบนั้นเนาะไปเลอมีสิมาสัมผัสมีอกไรบ้งนงไปไเมือเบามือ,อมนี้ได้เงินจากวาดมาือนี้ถ้าเป็นเงินไทย่ร้อยเจ้าได้สี่ร้อยบาทเนาะอืห้ 500. รากกร้อ่รกว่าเกือบห้าพูดทางนางกะลินอีกพี่นอย,อย้อสี่ประมาณสี่บาทประมาณนี้ละ าพี่น้องเจ็ดบานนันเลยเนาะสี่ร้อยห้าสิบบาทจะได้จะได้จ้าบาทจ้ะใช่ประมาณหกร้อยบาทเนี่ยพี่น้องบเวลายาสองคนไปกินอาหารไปนี่แดงเนาะแดงให้มาเซ็นต์ตัวเราต้าราคาสักดืมโอเคพี่น้องนะสำหรับคลิปนี้บ่าบวกอ่ะสี่ได้ปิดคลิปไว้เพียงสำนี้ก่อนพี่น้องเนาะก่อนอื่นอย่าลืมอ่าฝากกดไลค์ like, กดติดตามให้บ่าวบวกในเด้อพี่น,อน้องสพื่อกำลังใจให้ เบาบัวเฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้องเลยเอาสำหรับคลิปนี้เบาบัวขันซ่คอร์กเอาคำมาสบายดีพี่น้องเลยบายๆเหมื้อนี้ก็อัปเดตห้าหกนาทีเจ็ดนาทีก็พอแล้วพี่น้องเลยขอไลฟ์พี่น้องมื้อนี้เอาอย่าลืมติดตามรับชมไปน้ำกันเด้เอพี่น้องเลยไปพี่น้องมื้อนี้ดีใจป่ะบายๆขอบคินบายๆ <c oughs> บุรีชนขนนอบคุณไปเดี๋้วก่น